ยาวเลย นี่แถวนี้ ยามมัน ยามยามสิมันบ่ปวดดอกมันปวดประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะอู้ปวด
ปวดหยัง
ปวดแก้ว
ปวดฟัน
อืม วางความทุกข์ไว้วะ เห็นหน้าเมียนอนอยู่นอนคนโทษ
มันมีหยังติดหรือเปล่า
ฮะ
หรือว่าปวดแบบปวดฟันคุดเหรอ
เออเออแม่น
เอ้า คือบ่ไปถอนออก
ไปหาหมอว่าเนี่ยเขาบ่ถอนให้แหม
ผ่าแหม
ก็เวลาปวดเขาไม่ทำให้
มาปวดตุบตุบเวียนหน้าเมียโอ้นอนปวดโทษโทษ คนพิเศษหรือเปล่า
แม่นแต่ปวดจนเป็นหนองพู้นตั่ว
นี่
อืม
เขาบ่ให้เฮ็ดให้ หน้าแดงนี่ ปวดทรมานอีหลี
เหลือง
มันเบิดอายุมันก็เลย
มีเหลือง มีเหลือง
เงินออกไปน่ะฮะ
ออกไหม
นี่ เบิดไป
เบิดเหรอ
เฮ้ยเบิดไว้เถอะ
ออกก็ดีบ่พอชั่วโมงเด้อล่ะบริหารออกให้เบิดเด้
เงินเดือน
เอาไว้เฮ็ดหยัง
เงิน เงินเดือนตั้งหลายหมื่น เงินเดือนมัน น้อยๆ
เงินเดือนหลายหมื่นหนี้หลายแสน
เงินผัวก็สี่ห้าหมื่น เงินเมียอีกแสนหนึ่ง <laughs> เนี่ยเนาะ
เกินจะพรรณนา
เอา จัดไปเลย
ปรุงปรุง
ได้หรอ
ซอสหวาน
ว่างแกมา
ปลา
ว่างแก เดี๋ยวต้องต้องไงนะ
อ่า หลังกอ
ไอ้คนขายคุณจักบาท เขาขายสิบไง
อันนี้มันก็ จักว่าเขาก็บ่ฮู้กัน
เอาอะไรปะพ่อปะ
ส้ม
เท่เบิดเหรอ เขาก็บ่ฮู้กันว่าจักว่า นี่น่ะที่จ่ายจ่ายเท่เบิดแล้ว
หมดเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวก็หมด
อืม
เฮาบ่ฮู้นะเฮาบ่ได้หยังเลยเฮาว่ามีหน้าที่คือจ่ายเงินอย่างเดียวนะย่างจ่ายย่างจ่ายโลดร้านหมูก็ไปจ่ายตัวนั้นตัวนี้เด้อสั่งเขาไว้เขาเฮ็ดไว้ท่าดอกฮอดเขาเฮ็ดไว้ท่า
อืม เรียบร้อย
อ่าใส่ถุงเอาเลยจ้า
เติมน้ำ
ไปฮอดก็คือย่างจ่ายย่างจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่จังซี้นะ
โอ้ไปสั่งไว้สั่งไว้บ่
เออไปเขาสั่งไว้เลยสั่งไว้เอาซ้ำนี่ประจำจังซี้นะ
อ๋อ
เป็นประจำไปเลยคือหมูนี่เอาหมูคันว่าเอาแปดร้อยคือแปดร้อยประจำจังซี้นะ
ร้านประจำ
ร้านประจำ
หนังสือเราก็ได้บินเขาก็จัดให้เรา
ถ้าผักยังประจำผักเนี่ยจัดให้แล้วแล้วไปฮอดแล้วจ่ายเงินมันจะพักคืนพักลง
เรียบร้อย พร้อมกับ
มันบ่ฮู้กันนะจักโลเท่าไหร่บ่รู้จัก
ไปกิน